IT Talk พาไปดูโลกปี สองพันยี่สิบหก เมื่อ เอ ไอ ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็น พาร์ทเนอร์ของมนุษย์ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบหก ค่ะ ใครจะคิดล่ะคะว่าวันนี้ เอ ไอ จะก้าวจากผู้ช่วยตอบคำสั่ง กลายเป็นเพื่อนคู่คิดที่ทำงานเคียงข้างมนุษย์อย่างจริงจัง ปีนี้ เอ ไอ จะมีบทบาทลึกถึงการตัดสินใจ การวิเคราะห์ และการขับเคลื่อนโลกในแทบทุกมิติ ทั้งธุรกิจ การแพทย์ งานวิจัย และชีวิตประจำวัน IT Talk ขอพาไปดู เจ็ด เทรนด์ เอ ไอ ในปี สองพันยี่สิบหก ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ หนึ่งใน เอ ไอ Agent จากผู้ช่วยกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมดิจิทัล รับงานวางแผนและลงมือทำได้เอง ลดงานซ้ำซ้อน ให้มนุษย์โฟกัสเรื่องใหญ่และกลยุทธ์ สอง ความปลอดภัยต้องมาก่อน เอ ไอ ระดับองค์กรถูกออกแบบให้ปลอดภัยตั้งแต่ต้น เข้าใจความเสี่ยงและป้องกันภัยคุกคาม สาม เอ ไอ ในสุขภาพเป็นคู่คิดแพทย์ช่วยคัดกรอง วิเคราะห์และวางแผนรักษาให้แม่นยำขึ้นโดยไม่แทนที่แพทย์ แต่เสริมศักยภาพอย่างเห็นผล สี่ เอ ไอ กับวิทยาศาสตร์ เร่งการค้นพบใหม่ๆ ทำหน้าที่นักวิจัยคู่คิด ตั้งสมมติฐานและจำลองผลลัพธ์ได้รวดเร็ว ห้า โครงสร้าง เอ ไอ ที่ยั่งยืน ฉลาด ประหยัด ลดการใช้พลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หก เอ ไอ เข้าใจโค้ดทั้งระบบ เป็นเพื่อนร่วมเขียนโปรแกรม วิเคราะห์บั๊ก และยกระดับคุณภาพซอฟต์แวร์ และ เจ็ด เอ ไอ ผสานควอนตัมเปิดประตูการประมวลผลระดับใหม่ เปลี่ยนสิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นจริง ปี สองพันยี่สิบหก คือปีที่ เอ ไอ ไม่ได้มาแทนที่มนุษย์แต่เข้ามาเสริมพลังให้เราทำได้มากขึ้น ดีขึ้นและไกลขึ้น แน่นอนนะคะว่าหากมีสาระดีๆแบบนี้ IT Talk จะนำมาฝากกันอีกค่ะ